สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับเอมอีกแล้วเนาะจ้าจากช่องตาแบ่งยายรำฟาร์มเด้อค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะหมู่เฮาชาวบ้านนางิ้วเนาะค่ะได้รับการส่งเสริมอาชีพในโครงการอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาชนบทเนาะค่ะ อาจารย์สิพาหมู่เฮาเฮ็ดเห็ดสวรรค์เด้อค่ะ ก่อนอื่นหมู่เฮาก็ต้องซอยกันฉีกเห็ดให้เป็นเส้นเล็กๆเนาะค่ะบางๆเท่าๆกันเนาะค่ะ แล้วก็เอาไปตากแดดเด้อจ้า ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเนาะค่ะเราก็ต้องซอยกันเฮ็ดทุกคนเนาะค่ะ สำหรับวิธีการเฮ็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้อาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดอยู่ในคลิปเลยเด้อจ้า แล้วก็ส่วนผสมเนาะค่ะ อัตราส่วนต่างๆเนาะค่ะ เอ็มสิลงไว้ให้ใต้คลิปเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะ
เขี่ยตรงกลางมา เพราะว่าตรงที่จุดที่ก้นลึกที่สุดคือตรงกลางนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ปั่นไม่ละเอียดนะ
เอ่อเดี๋ยว
คว่ำเลยค่ะ
เดี๋ยวกลุ่มกลุ่มนี้เอาเตาลงนิดนึงก่อนเอากระทะของกลุ่มสี่ขึ้นคั่วงาก่อนแป๊บนึงเราค่อย เออเมื่อกี้ ค่ะเก็บค่ะเก็บ ค่ะ ค่ะ เราจะเจียว
เขาไปซื้อของเขาก็รับบ่ได้คือกันก็บ่ได้ออกไป เขาช่วงกักตัวก็บ่ไปหลาย แต่หันใจเบิ่งอยู่นี่ล่ะนี่ แต่ว่าคนร้อนเอาขานี่ก็ถึงเลย ขานี่มันนี่ นี่มัน บ่ทันเคยเห็นนะแต่ว่าเห็นแต่บ่
สี่มาเลยคั่วงาอันนี้นี่
เราไปใส่ดอกเนาะ เอาหลาน
กลุ่มสี่ค่ะขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะกลุ่มสี่นะคะกลุ่มสี่เหลือกลุ่มสี่นะคะ
คือคือไง
อ่าอันนี้ฟู
ลงเลย
เอาลงค่ะ กระจาย ถ้าเห็ดแห้งกว่านี้จะทอดง่ายกว่านี้ค่ะเนี่ยถามว่าเห็ดยังชื้นนะคะ เห็ดยังชื้น
แม่ลองตัดมาดูสิ
อันนี้ไม่ค่ะอันนี้รอบหน้า ถ้าเห็ดยังชื้นเราจะทอดไม่เยอะ จะคุมได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเห็ดมันเริ่มแห้งกว่านี้ เราจะทอดได้ง่ายกว่า เราค่อยใส่ปริมาณที่เยอะขึ้นนะคะ การทอดสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะคะ แต่เราต้องดูให้เป็นนะคะ ตบๆมาได้แล้วค่ะ ตอนนี้ฟองมันน่าค่ะ ให้ใส่สีสม่ำเสมอกันนะคะ ตรงนั้นเสร็จแล้วเราจะขึ้นมาด้านเดียวนะคะ เพื่อซับน้ำมันของมันนะคะ อันนี้เทลงนี่ข้างหนึ่งค่ะ เทด้านลงก็ได้ค่ะ เพราะว่าลมมันมาทางนี้นี่เทลงนี้ ค่ะ ไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนคะที่ให้ที่คีบอันนี้ระวังหน่อยนะคะ ตกมันค่อยๆ ใช้ไฟเอานะคะ ทอดมาแล้วหลายกระทะ ได้ไหมคะ ค่ะ เก่งมากค่ะ คนเลยไหม สียังไม่ได้นะคะ เห็ดเราก็ พอหมาดๆสักหน่อยนึง เราก็ทอดเลยนะคะ เพราะว่าเราพยายามฉีกให้มากที่สุดนะคะ เพื่อให้เขามีแต่ละด้าน เพื่อให้น้ำมันนะคะไล่ความชื้นออกนะคะ ตักอยู่นะคะ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์บางตัวเข้าได้แล้ว เก็บอุปกรณ์บางตัว เอาอีกนิดนึงได้แล้วจริงๆอะได้แล้วมันเริ่มดี
เวลาแม่โรยแม่โรยต่ำๆแม่อย่าโรยสูงแม่โรยมันจะสะบัดออกรอบข้าง
อีกอีกหน่อยอีกเนี่ย เพราะว่ามันเห็ดมันไม่เท่ากันไง อีกนิดนึง เพราะกลัวที่สุดคืออ่ะได้แล้วประมาณเนี้ย
อ่าพอนั้นเริ่มเริ่มร้อนเริ่มหายร้อนแล้วก็
อ่ะสองอันเลยค่ะต้องใช้สองอัน เห็นดอกนั้นไหมคะคุณยังเห็นดอกนี้อยู่เลยค่ะ เห็นดอกไหมคะ พี่ค่ะ
เดี๋ยวเติมน้ำมันเอารอบสอง
สามใช่ไหม
จะสองสองอีกนิดหน่อย
ใกล้สอง
อ่างผสมอยู่ไหนคะอ่างผสม ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะเอาลองในอ่างผสมเลยค่ะ
ลูกสาวเปิดไฟให้เขาด้วย
ตะหลิวกลุ่มละสองนะคะตะหลิวต้องกลุ่มละสองเท่านั้นนะคะถึงจะใช้ได้นะ
น้ำตาลปี๊บเขี่ยลงเลยค่ะ แล้วคนให้ละลายนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ตีให้แตกนะคะ
เตรียมหมูหวาน
ไฟอ่อนค่ะ ไฟอ่อน
จะแค่หมูหวาน
อ่อนขึ้นมากลาง อ่าน้ำตาลละลายแล้วใส่พริกไทยค่ะ
พริกไทยอยู่ไหนคะพริกไทย เทเบาๆนะคะลมแรง
มันจะจามกัน เพิ่มไฟอีกก็ได้นะคะ
เราต่อไปเราจะสังเกตความหนืดนะคะ
อย่าลืมว่าหน้านิดในกระทะหนืดนิดนึง เมื่อเย็นตัวความหนืดจะ เพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อเราพอรู้ว่าน้ำราดได้แล้วนะคะ เราจะลดไฟลงหรี่ลงไปอีกนะคะ ให้มันแล้วก็เท เห็ดลงไป ซึ่งเห็ดกรุณาช่วยกันเทนะคะ ไม่งั้นเกินกระทะทำไมวันนี้ครูให้ใช้กระทะใบใหญ่ เนื่องจากว่าตอนทอดไม่เท่าไหร่ค่ะ ตอนคลุก นะคะ พูดถึงบอกว่าเอ๊ะกระทะใบใหญ่มีใหญ่กว่านี้ไหม เพราะว่าตอนคลุกจะมีปัญหา เนื่องจากว่าเห็ดของเราจะคลุกไม่ได้สม่ำเสมอกันนะคะ ถึงถึงใช้ที่กระทะใบใหญ่นะคะทำไมจะต้องใช้สองตะหลิว เนื่องจากว่าเวลาในการคลุกใช้ตะหลิวใช้ตะหลิวได้ได้ไหมคะ ใช้ตะหลิวเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้เราต้องใช้สองอันในการคลุกนะคะ อย่าคลุกแรงนะคะ เนื่องจากว่าเห็ดของเรากรอบแล้วนะคะ เราต้องการให้น้ำคลุกของเรา ผสมกลมเกลียวกัน อ่ะตัวแทนของกลุ่มที่หนึ่งส่งตัวแทนมาสักสองสามคนในการเอาเห็ดนะคะ จุ่มในน้ำเคี่ยวลงดูนะคะ รีบๆนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะได้แล้วนะคะน่ะ อย่าเพิ่งเทค่ะ ชิมรสก่อนค่ะ เอาเห็ดสักอันหนึ่งไปจุ่มลงน้ำเคี่ยวกลุ่มนี้เหมือนกัน กลุ่มที่สองเอ้ยกลุ่มที่สามเนี่ยค่ะ อ่ะส่งตัวแทนสักคนหนึ่งนะคะ จุ่มแล้วชิมดูค่ะ ลดลดลดไฟ ลดลดไฟลดไฟนะคะ
มองไม่เห็น
ลดบางบางบางเลย อ่ะคลุกนะคะ ระหว่างนี้คลุกนะคะ ใช้
เอาผ้าออกค่ะ
โรย
ผ้าออกเอ้ยกระดาษออก
กระเทียมแล้วก็ โรยงาลงไปนะคะ
กระเทียมจ้ากระเทียมงาจ้า
คลุกไปด้วยด้วยเปิดไฟอ่อนๆนะคะคลุกนะคะระหว่างการคลุกนะคะ
ไม่ไม่เดี๋ยว โรย เราใช้โรย
โรยนะคะโรยโรยงาโรยกระเทียมคั่วคู่กันนะคะ
อย่าเท โรยอย่าเท
คนคลุกก็คลุกไปนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราคลุกเสร็จในกระทะ เราจะไปแผ่ออกอยู่ที่ถาดนะคะ โดยใช้ เอานิดเดียวพอค่ะ ไม่ต้องแบบว่า ชิมแบบจริงจัง เราไม่ต้องการชิมจริงจัง
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ โคเลโคเล
เสร็จแล้วเราจะไปกระจายอยู่ที่ถาดนะคะ เนื่องจากว่าน้ำคลุกนะคะ มันจะติดกัน เราจำเป็นต้องไปกระจายอยู่ที่ถาด ออกนะคะถึงจะบรรจุนะคะ เตรียม เตรียม เตรียมแพ็คร้อยนะ standby ที่โต๊ะเลย ตอนนี้กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสาม
อาถาดนะคะ อย่าวางซ้อนนะคะ เดี๋ยวถาดต้องมาลองนะคะ แม่เอาตรงนี้ตรงนี้ด้วย ซึมยัง
ดากระตาเด้อดากระตาเด้อ
ดันดันนั่นดันนั่นลงกระเทียมกลางมัน
อันนี้นะคะ
บ่ต้องเอาหลอนไปได้ไงหรอก
เอาเนาะ
อ๋อมันนั่นนั่น
มันความแสบมันอยู่ในนี้ละ เอาไปจ้ะพวกมันจะไม่อะเทเทเท
ไหนคะซีอิ๊ว
ไปล้างให้เพื่อนเนี่ยไปล้างหม้องใด
อ้าวกลุ่มนี้ซีอิ๊วเทเลยค่ะ
ซีอิ๊วน้ำตาลลงเลยค่ะ
บูไปล้าง
ซีอิ๊วน้ำตาลทราย
น้ำตาล
หม้องใด
ค่ะ
อันนี้ให้กระจายตัวออกนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเป็นของพวกนี้มันจะติดกัน ถ้าเราไม่กระจายตัวออกมันติดกันหมดแน่นอน ใช่ไหมคะ เราต้องการความสวยของมัน
กลุ่มนี้ใครใครคะกลุ่มนี้กลุ่มนี้เท่าไหร่คะนำไปล้างเลยนะคะ
ไปล้างในบ้านนั้นอยู่
กลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มสาม
โอเคไปล้างเลยนะคะ
บ่ของเฮาล่ะ
อ่ะในการใช้นะคะ วันนี้ตาชั่งของกลุ่มนี้น่าจะต่ำสุด ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะคะ สูงสุดอยู่ที่ สามพัน กรัมหรือ สาม กิโลนะคะ เราต้องดูหน่วยตอนนี้หน่วย เอ็ม แอล ไม่ใช่ เราต้องเปลี่ยนนะคะ เราต้องการหน่วยกรัม ถูกไหมคะ อ่ะ บรรจุภัณฑ์ทุกๆบรรจุภัณฑ์นะคะ มันจะมีน้ำหนักของมัน ซึ่งเราเวลาเราแพ็ค เราไม่ต้องการบรรจุภัณฑ์น้ำหนักของบรรจุภัณฑ์ถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ เราต้องการก็คือเทออกค่ะ เอา ใครสายตาดีๆลูก เออลูกสาวครูขอ
ใส่พริกไทยค่ะ
เอ้ยเอ้ยนั่นอยู่ใส่ที่คีบน้อย ที่คีบน้อยอยู่ไหน นี่จ้ะ โอเค อันนี้เนาะ พอได้ปุ๊บเนี่ย นั่นน้ำหนักของเขาเทออกหนึ่งครั้ง ให้เซตศูนย์นะคะ แล้วก็ บรรจุลงไปนะคะ ครูต้องการแค่ไม่ต้องกดนะ นะคะ ถ้ากด มันจะแน่นเกินนะคะ เราต้องการหนึ่งร้อย อ่า ได้ไหม ไม่ได้ ใส่เข้าไปนะคะ ใช้เล็กเข้าไปช่วยก็ได้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าเล็กมันจะ
ช่วยหยิบนะคะ คนคุกก็คือคนคุกนะคะ
คีบไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้คนเนี้ยเป็ดนั่งปรับให้ถึงร้อยนะคะ นั่งปรับไป ปรับให้ถึงร้อยนะคะ คนแม็กแม็กนะคะปิดฝาออกมาแล้ว ใส่แพ็คแพ็คนะคะ มันจะมีแม็กเนาะ แม็กคือแม็กเลยนะคะ วางลงเลยค่ะ วางลงทีละอัน อันนี้ อ่ะเจ็ดสิบแปดใส่ลงเลยค่ะ เมยค่ะลูกแต่ครูต้องเสร็จแล้วบอกครูด้วยนะคะ ว่ากลุ่มนี้ได้จำนวนกี่กล่องแล้วเหลือเท่าไหร่นะคะ อ่ะคนแพ็คแพ็คนะคะ อันนี้เหลือกลุ่มกลุ่มนี้ เสร็จแล้วใช่ไหม
แม่อันเนี้ยเขาเรียกว่าหนึ่ง มันจะมีความรู้สึก
เห็ดเห็ดว่าใช่ใช่ เพราะเห็ดมันจะเท่ากันนะ ประมาณอยู่ที่ต้นทุนประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบ กล่องละ กล่องละ
ไม่ระวังหกมันหกแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดสวรรค์ของหมู่เราเนาะค่ะ จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณคณะท่านอาจารย์แล้วก็น้องๆนักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่นหลายๆเด้อค่ะ ที่เพิ่นมาให้ความรู้สอนหมู่เราในมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมเนาะจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจไว้ให้หมู่เรานำแหน่เนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีจ้า